นะครับ รอบ 3 แล้วนะครับ Discord ร้าน PB Card Game นะครับเป็นการเจอกันระหว่างไดเมนกับน่าจะเมสไซอาใช่ไหมนะครับ
ใช่
ก็ รอบรองชนะเลิศนะครับ ใครชนะก็จะเข้าสู่รอบชิงแล้วนะครับ แล้วก็มีกฎพิเศษนะครับ เราให้อนุญาตให้ปริ้นMy Turn Zenkaiger แล้วก็ VBT 08มาได้มันถ้าเกิดเมสไซอาเจอนะครับ ถือว่าไม่ผิดกฎนะครับ ใครจะว่าว่าเจ้าของร้านนะครับ เพราะเจ้าของร้านจะติวเด็กก่อนไปแข่งใหญ่นะครับ มันจำเป็นจริง ๆ นะครับ โอเค เมื่อกี้ทอยกันแล้วเป็นไดเมนเริ่มก่อนนะครับ น้องวิวเริ่มก่อนเริ่มได้
ผมพัทเทิร์นครับรอ โอเค ไรครับแกนไซส์ครับเทคก็เริ่มครับจั่วการ์ดหนึ่งใบเทคแกนไซส์ครับเปิด top 5ใบ จะหยิบเกรดสามครับไม่เจออันนี้สับกองครับ ตัดขึ้นครับโอเคผ่านแล้วครับผม
โอเคเข้า turn ครับ จัว ride เป็นไวดอฟครับ skill ตัวเริ่มก่อน จัวหนึ่ง quick shield ครับ แล้วก็ skill ของไวดอฟเปิด5หยิบเกรด3ขึ้นมือ
ครับผม
สับกองเล่น
<laughs> ไม่ต่างกันเลย
<laughs> โอเค พอเป็นน้องผีเสื้อครับ อันนี้16ตี van ครับ hit skill นะ
skill เอามือเข้าสินะ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ได้ครับ อืม วัดไหม
ปัดเป้า
โนกาดครับ
เป้าเฮ้ยโอเคได้เช็คครับ เกรด4ครับ
<laughs> หนึ่ง damage ครับ
โอเคครับ
ชี้ครับผมออลแบน
โอเค skill น้องผีเสื้อนะ ถ้าเกิดตีฮิตเอาเบอร์หนึ่งไปมาล็อกแล้วก็จั่ว
ครับผม
โอเคแล้วก็จบ turn unlock ครับ
วีโอเคครับเทิร์นครับรอ เอสี่เขามารอละ
standby นะ standby นะ
ไรครับแพลตินัมเอส
โอเคครับ
ยืนในเทิร์นตัวเองแพลตินัมเอสบวก5,000ครับทำได้แค่นี้เลย15,000 vanguard ครับ
15,000 vanguard ไม่การ์ดแล้วเข้ามาเลย
ได้เช็คครับเอสไดครับ
โอเค รับ dam ครับ
หนึ่งคิก
คีพา van ครับ
โอเคจบ turn ครับ
โอเค ก็ turn ครับ จัว <coughs> ได้เป็นกัสโทราครับ โอเคเรื่องเกรด4ขึ้นหน้าเลย
ของแรงมาแล้ว
เกรด4 30,000ตี van ครับ
โอ้
No guard ครับ
ดีครับ
ไดเรเนอร์ครับ
โอเค skill เกรด4นะ ถ้าเกิดตีเสร็จล็อกตัวเองแล้วชี้ unit ถึงตัวบวก10,000และชี้กัสโทราครับ แล้วก็อันนี้กัสโทราตีครับ
ครับผม
มันจะเป็น28,000 hit skill ครับ แล้วก็จบการต่อสู้มันมี
เหมือนเดิม
skill เหมือนเดิม ใช่
อืม
โอ้
กาดไม่ได้ครับ no guard ครับเข้ามาเลย
โอเคครับ drive check ครับ ไม่ใช่อาครับเกียรติ3
โอเคหนึ่ง damage ครับ
ครับผม
ปึ๊บโอ้ยไดเลเนอร์สองใบ
โห
โอเคสกิลของกัสโตราก่อนนะมาจบการต่อสู้คาราบาลหนึ่งพอมือหนึ่งใบมาล็อก แล้วก็จั่วครับแล้วก็สกิลของน้องผีเสื้อครับถ้าเกิดตีฮิตพอมือหนึ่งใบมาล็อก แล้วก็จั่วครับ โอเค
โห
จบ turn ครับ unlock ทั้งหมด แล้วก็ skill ของเกรดหนึ่งมันชื่ออะไรนะ skill เกรดหนึ่งข้างหลังอะที่ว่าพอมาล็อกเมื่อกี้แล้วถ้าเกิดมาถูก unlock อะนะได้จั่วหนึ่งครับ
ผม
โอเคผ่าน turn ครับ
โอเค ได้นั่นรอครับ แล้วไปละสองใบผมจะมีในมือได้ยังไง ride ครับไดซอ
โอ้
นี่มัน
ยมาแล้วด้วย
ตัวในตำนานเดโซรัส
ฟอร์สวันเลยครับจังหวะนี้
โอเคครับ
ไดซอครับใน damage zone มีบวก5,000ตาม damage zone ที่มีสามใบบวก15,000
โอเคครับ
28,000 38,000 38,000ตีเกรดสี่ ตีข้างไม่ตี van
อ่ะเข้ามาเลยไม่กะ
โอเค twin drive ครับเปิดเช็คครับ draw trigger ครับพา van ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ second check ครับคีย์ครับพอ van เหมือนกัน
โอ้โห
โอเคครับผม
<chuckles> เช็คโหดเช็คโหด
โอเคเกรดสี่ตาย
ไม่ทันแล้ว จบ turn ครับ
โอเคครับผมก็ turn ครับจัว โอเค stand ครับ <coughs> ride เป็น Alter Ego ครับ force นี้ผมใช้เป็น force 2นะแปะช่องนี้แล้วกัน
ครับผม
<coughs> โอเคเรื่องเกรดสี่ขึ้นหน้าครับ แล้วก็ใช้ skill van ครับ soul blast หนึ่ง ขอการ์ดจาก drop ไม่เกิน2ใบสภาพล็อกนะที่มีชื่อต่างกัน
ครับผม
โอเคก็เป็น2ใบเมื่อกี้
เอาเลย
แล้วก็ใช้ออเดอร์ครับ เคลียร์ frame ไอออเดอร์เนี้ยถ้าเกิดเลือกการ์ดหนึ่งใบอ่ะ
บอ
unlock หรือว่า stand จะได้จั่วครับก็เลือกใบนี้เลย unlock แล้วก็ได้จั่วหนึ่ง
ครับผม ครับผม
โอเค โอเคbattle เลยครับ32,000 cri ครับตี van
32,000คริ
ใช่ครับ
อืม มือเยอะ28,000ครับกะครับ38,000ครับ
โอเคครับผมตีเสร็จครับล็อกตัวเองแล้วก็ชิงตัวบวกหมื่นชี้เป็น เกรดสี่ใบอีกข้างหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็เกรดสี่40,000ครับคลีเดียว
ครับผม 40,000ขี้เดียว no guard ครับ
ใช่
คีย์ครับออแวน
โอเค skill เอ้ย skill เหมือนเดิมครับตีเสร็จล็อกตัวเองแล้วก็ชี้หนึ่งตัวบวกหมื่นชี้เป็น van บวกหมื่นครับ แล้วก็ van ตีครับอันนี้31,000
ครับผม
skill Alter Ego มาตีครับ unlock unit ทั้งหมด แล้วก็ตัวที่ unlock บวกหมื่นครับก็เป็นหมื่นหมื่นหมื่น
โอ้โห
โอเค
อืม
แล้วก็อันนี้ตี hit skill เหมือนเดิมครับเป็น31,000
จัด no guard ครับเข้ามา
โอเค twin drive ครับ first heal ไม่ติดพาวเกรดสี่ข้างนี้ครับ
ยูไม่ได้ ครับผม
second ครับ heal ไม่ติดเหมือนกัน พาว
<laughs>
พาวดีพาวเกรดสี่ข้างนี้ครับอย่างละข้างเลย
โอเคหนึ่ง damage ครับ
โอเคครับผม
ปึ๊บฮิวครับอ่ะฮิวได้พาแวนครับได้มา
เฮ้ย
อ๋อ
สอง trig ตอนนี้ยืน3-3
เฮ้ยผมมาแล้ว skill แล้วก็มูบูทฮิตนะครับพอมือหนึ่งใบมาล็อก
ครับผม
ขอทับตัวเองเลยแล้วก็จั่ว โอเค <clears throat> อันนี้ตีครับ skill ของน้องไวท์ดอลนะ ถ้าเกิดมีการ์ดใน circle หรือใน bind zone คว่ำอยู่อะน้องจะบวก5,000ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น1 trigger กับบวก10,000จาก
ครับผม
van เป็น50,000 63,000ครับตี van คลี่เดียว
โอกาสครับ
โอเคครับ
คีครับออแวนโอ้ยสามทิก
เฮ้ย
โอ้ย
เนี่ยสามเฮ้ยเข้ามาแบบ
ไม่เอา
full trigger skill เกรดสี่อะตีเสร็จล็อกตัวเอง
ไม่ต้องเก็บไว้เดียไม่ต้องเก็บไว้ได้ละ
<laughs> ตีเสร็จล็อกตัวเองอะชี้หนึ่งตัวบวก10,000ก็ชี้เอ็นเกรดสี่ข้างหนึ่งเลยเนื่องจากว่าตอนนี้เกรดสี่ตัวเนี้ยมันจะมีหนึ่ง
ครับผม
trigger skill บวก10,000จาก van แล้วก็บวก10,000จากเกรดสี่ตัวหนึ่งโอเค
ครับผม
อันนี้ไม่ได้ล็อกนะก็เป็น boost 8,000ปกติก็เป็น30,000 trigger 40,000 10,000 van 50,000 60,000 68,000ครับตี van สองคริ
ผมให้คุณนับอย่างนั้นแหละพีจีฮะ
โอเคครับผมว่าน่ะแต่คุณรอให้ผมนับเหรอจบเธอนะโอเค
แล้วเดี๋ยวครับ แล้วเขาก็ยังไม่มา900เฟสครับมาซิโร่ครับ
โอ้ยเสียดายจัง
ทวิตออเดอร์
มาแล้ว
แพทินัมเอสครับมือเหลือสี่มือเขาหนาเป็นตับ
โอเค
อ่ะไดซอรัสครับ
<chuckles> โอเคครับ
บวก 5,000ตาม damage zone ที่มี5ใบบวกหมื่นบวก25,000
โอเคครับ
38,000 48,000ครับตอนนี้อ่ะ battle เลย
โอเค
48,000 vanguard ครับหนึ่งขีเท่านั้น
ไม่กาดเข้ามาเลย
ไม่น่าจะมีแล้วล่ะคุณ trigger ไปหมดละ twin drive ครับโอ้ยคี
เฮ้ยยังมี
เฮ้ย
แพ้
ยังมี
เอาให้ควิกคิโลมาร์ครับ second check ครับ twin order ครับ
โอเครับ dam ครับคิพาแวนครับอีก dam หนึ่งเป็นเมเซอาร่างแรกครับเอาไอฮาร์โมนิกโอเค
ผม ไม่จบการต่อสู้ครับ van มี power มากกว่า 45,000 48,000ครับ
โอเค ครับ
counter blast โอเค superior ไรครับ
โอเคครับ
ออสวัน
อือฮึ
ข้างนู้นเลยครับ
โอเคครับ
โอเคลงมาแถวหน้าบวกหมื่นแล้วถ้าเกตไดลงมาจาก skill เบรกหมื่นครับตอนนี้สตาร์ทที่ 43,000 โอเคครับเทิร์นต่อครับคนนี้ครับตีต่อเลย
โอเคครับ
boost ครับบวกหมื่นให้ van ตาม force ที่มี2ใบบวก20,000ให้ vanguard คนนี้ได้มา1 trig 20,000 30,000จากแถวหน้า40,000จาก force 48,000 vanguard ครับ
ขี้เดียวใช่ไหมครับ
ขี้เดียวครับขี้เดียวเท่านั้น
เดี๋ยวรับ
เฮ้ย
dam ก่อนนะ
ไม่สะกิดหรอกนะ
ขี้พาแวนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่อยู่หรอกตีครับผม43,000ได้มา20,000จาก twin order บวก20,000 7 4 5 6 63,000ครับ skill คนนี้ครับ van มี power มากกว่า30,000ครับแล้วเมื่อตี counter blast 1ครับลุก
โอเคครับ
อืม
อีกสองข้างที่เหลือพาวเท่าไหร่กันบ้างครับ
นี้จะเป็น power 20,000ครับถ้ากด skill 30,000ครับ
อือฮึ
สองคีย์ด้วย
โอเคอีกข้างหนึ่งอะครับ
คนนี้20,000 30,000 40,000ครับคนนี้40,000
40,000ตอนนี้ van ผมยืน33เนาะเดี๋ยวหาอะไรมาไว้ก่อนเซฟนี่ <coughs> van กี่ไดครับ
สองได้ครับสองได้ปกติเลย
สองไดสองไดปกติ van เท่าไหร่นะ45ใช่ไหม
ไม่63,000ครับ
63 KPG
พี่หลอกให้ผมรับดีกว่า <laughs> Twin Drive ครับ first check เกตหนึ่ง second check ครับฮิว
เฮ้ย
โอ้โห
ช่วยไหมเนี่ย
ฮิว
ฮิวได้ครับพาวให้แพทินัมเอส
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคคุณยืนอยู่สี่ dam เนาะคนนี้สาม
ใช่ครับสีดำ
20,000 30,000แพทินัมเอสตีก่อนเลยครับเมื่อตี soul blast ครับ van มีพาวมากกว่า30,000
เท่าไหร่ครับ
soul blast หนึ่งครับบวก10,000บวกหนึ่งคริจะเป็น 40,000สองคริครับ
อืม
vanguard
42,000ที่อันนี้แวนผมยืน33เนาะก็ขอ10,000ก็เป็น
มันเดียวเอง
ดอทิกเกอร์กับ เกรด2ครับ
นี่40,000 ซ้ำครับ
อือฮึ
vanguard
กี่ขี้ครับ
คีเดียวครับ
มีกี่ใบครับ
มือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบครับ
7ใบเยอะนะเนี่ย <coughs> อืมฮึโอเครับ dam เลยครับบอร์ดมี5 dam นะ
โอเคครับจบเพลิน
เข้า turn ครับ จัว หนึ่ง stand ครับ ไรอันเตอร์โกอีกรอบหนึงครับขอสอง
ครับผม
ข้าง โอเค ผมมีเท่าเดียวคุณไม่มีอะไรมาก อืมฮึ <coughs> สกิลแวนครับ โซบลาสหนึ่งพอการ์ดจากดอกสองใบสภาพล็อก เป็น พออันนี้ แล้วก็พออันนี้ โอเค โอเค battle เลยครับ
ครับผม
อันนี้32,000คลิกครับ ตีแวนการ์ด
30,000
โอเคครับ
กาดครับ20,000ครับ33,000ครับ
โอเคครับสกิลอตีเสร็จนะ ล็อกตัวเองชิงตัวบวกหมื่น เกรดสี่บวกหมื่นนะแล้วก็เกรดสี่42,000คลิกครับตีแวนการ์ด
ครับผม 40,000
ครับผม 40,000
คนนั้นให้เป็น PG ไปก่อนครับ
โอเคครับโอเคสกิลก็ตีเสร็จล็อกตัวเองแวนการ์ดบวกหมื่นแล้วก็แวนการ์ดตีครับอันนี้23,000ซีเมื่อตีอะล็อกทั้งหมดแล้วก็ตัวเตียนล็อกบวกหมื่น
ครับผม ครับผม
โอเค แล้วเดี๋ยวสกิล
แวนตี no guard ครับเข้ามาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
บอกว่า
สกิลเกรดสองก่อนครับเมื่อถูก unlock counter blast หนึ่งเปิด
ครับผม
top deck ขึ้นมือครับถ้าเป็นเกรดสามก็ทิ้งมือสอง stand van ได้
อีกจะรู้อีกเหรอ
เอาเกรดสองครับ โอเคแวนการ์ดยังไม่การ์ดใช่ไหม
แวนไม่การ์ดครับเข้ามาเลย
โอเควินดอไรครับ เฟิร์สออเดอร์ครับเซคันด์ฮิวมีกี่ dam สี่ dam ใช่ไหมครับ
สี่นำครับอยู่ได้อยู่ได้ไหม
ฮิวฮิวได้มีห้า dam เดี๋ยวฮิวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมดูก่อนว่าพาวอันไหนดี
อืม ครับผม
พาวข้างนี้ครับ พาวเป็นฝั่งนี้นะ
โอเคครับผมหนึ่ง
โอเค
damage ครับปึ๊บแกนไซส์ครับ
โอเค อันนี้ เดี๋ยวให้นับพาวไหมครับ
นับนับเลยก็ดีครับนับเลยก็ดี
โอเคอันนี้เป็นหนึ่งนะ30,000 30,000จากแวน40,000 40,000แล้วก็อันนี้48อันนี้ unlock เหมือนกันเป็น58ครับสองคลิก
โอ้ยแรงจัดอีกตัวอีกข้างก็พอกันใช่ไหมครับ
อีกข้างหนึ่งจะมากกว่า15,000ครับ
โอ้โหงั้นเอาไปเลยครับ PG สองข้าง
โอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวบูทโอเคแล้วก็ unlock โอเคจบ turn ครับ
โอ้ย
ครับแอน
อืม
บ้าน่ะรอดได้ไงวะ
อืม
รอ
อือจั่วปาฏิหาริย์
<laughs>
โอเคครับ
เออ
ผมปวดหัวเลย อ่ะจบจังหวะได้ปฏิหารแล้ว battle ครับ Twin Order Boost ครับ คนนี้ตีครับ28,000 vanguard ครับ
68,000
ใช่ บวก 10,000ให้
คุณ
van ตาม force ที่มีด้วย มีสองใบบวก20,000ให้ van
โอเคครับคนนั้นจะลุกต่อเมื่อ van power เท่าไหร่นะครับ
van ตี30,000ครับ ก็คือลุกได้
30,000ตอนนี้28ใช่ไหม
ตอนนี้อาจจะเป็นบวก boost Twin Order Boost ครับ บวกหมื่นให้ van ตาม force ที่มี มีสองใบบวก20,000 van start ที่33,000ครับ
แถวที่ 33
เอ้ย 38,000เอ้ย33,000 33,000พูด38ทำไมล่ะ
โอเคครับ33เลย38เรีย28ใช่ไหมครับที่ตีอยู่
ใช่ครับ
อ๋อโอเค33ครับสองให้ชิว
ครับผม
แม็กโอเค
โอเค ไปเลย boost แล้วตีครับ38,000ครับ คนนี้ครับ skill เมื่อ van พาว30,000ต่อมาไอ counter blast หนึ่งลูกครับ คนนี้38,000สองได้
38 2แล้วอีกแพลตินัมเอเท่าไหร่ครับ
คนนี้ถ้ากด skill จะเป็น20,000สองครีครับ
โอเค หนักเลยหนักจังนะเนี่ย <coughs> เอาเป็น PG ก่อนครับแวนนี่ PG เลยนะ
นี่
อือฮึ
twin drive ครับผมเปิดเช็คครับซุยเบิร์กมาทำไมลูก second check ครับ7-1บอร์ด
โอเคโอเค
โอเคเกมอ่ะแพตินาเวสครับตีสวัสดครับบวกหมื่นบวกหนึ่งครีครับ20,000สองครี vanguard ครับ
22,000ฟรีแวนการ์ดใช่ไหมครับ
ครับผม
<coughs> อื้อฮือ ให้อย่างละ5,000ครับ ก็เป็น23
โอเคครับอ่ะคนนี้ครับ20,000 vanguard
สมมติแวนการ์ด
คีเดียว
อันนี้ให้20,000เลยครับ
โอเคครับจบ turn
โอเคครับคอนเสิร์ต
มือสองใบผมไม่บอกแล้วนะอะไรบ้าง
อะไรจริงดู
ทำเต็มที่แล้วนะทำเต็มที่แล้วหลุดอก
แล้วก็
หลุดแต่ก็ได้ trigger ดีอยู่นะครับ
ใช่
trigger ใน damage นะ
ใช่แบบตอนนั้นแบบพลิกรัวๆเลยอะ <chuckles> skill van ครับ soul blast 1 call การ์ดจาก drop 2ใบไม่เกินเอ๊ยไม่เกิน2ใบสภาพล็อก คอชื่อต่างกันด้วยนะก็
ครับผม
ไปเลย คออันนี้1อันนี้1โอเค 32,000 คีครับตี van
ไม่เอา van ตีก่อนนะคุณ
นะไม่
<laughs> 30,000
อย่า <chuckles> 30,000ก็คือ30,000 2 คี
no guard ครับ
โอเคครับ
ตายครับ
อ่า
โอเคขอบคุณครับ
เมสไซอานะครับชนะไปนะครับผมก็เต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกคู่หนึ่งนะครับว่าจะทำให้คู่นี้กลายเป็นคู่ชิงไปเลยหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวติดตามผลอีกคู่หนึ่งก่อนครับ